เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของที่นี่ K-Station แล้วนะคะมาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะกรมวิชาการเกษตรก็จับมือกับเยอรมันนะคะจัดอบรมเชิงวิชาการการขึ้นทะเบียนและการใช้ชีวภัณฑ์ควบคุมพืชระดมนักวิชาการเสนอร่างกฎระเบียบการขึ้นทะเบียนสารชีวภัณฑ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพก่อนใช้ก่อนเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศเยอรมนีหรือ GIZ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการขึ้นทะเบียนและการใช้ชีวภัณฑ์ควบคุมพืชครั้งที่ 1 นำนักวิชาการในสังกัดกรมวิชาการเกษตรกว่า 40 คนร่วมประชุมและนำเสนองานวิจัยเรื่องสารชีวภัณฑ์ที่ใช้ในพืชรวมทั้งการหารือแนวทางการร่างกฎระเบียบการขึ้นทะเบียนสารชีวภัณฑ์ของอาเซียนเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องกฎหมายที่ยุ่งยากในการขึ้นทะเบียนก่อนการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นางมันธนามิวนะคะรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากที่กรมวิชาการเกษตรของประเทศไทยได้รับมอบหมายจากสำนักเลขาธิการอาเซียนให้เป็นเจ้าภาพในโครงการควบคุมศัตรูพืชสำหรับพืชอาหาร โดยชีววิธีในภูมิภาคอาเซียนได้รับการสนับสนุนจากองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันหรือ GIZ และได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปลายปี 2554 ซึ่งทางกรมวิชาการเกษตรจึงได้จัดการอบรมดังกล่าวขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับโครงการที่ได้รับมอบหมายรวมทั้งสร้างเป็นแนวปฏิบัติการด้านการขึ้นทะเบียนใช้ในการค้าชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืชทางการเกษตรให้เป็นไปในรูปแบบเดียวกันในกลุ่ม 10 ประเทศอาเซียนพร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรไทยหันมาใช้สารชีวภัณฑ์ในการควบคุมและกำจัดแมลงลดการใช้สารเคมีที่เป็นสารอันตรายต่อเกษตรกรและผู้บริโภค
เราก็ได้มีการประชุมกันหลายครั้งมาแล้วนะคะก็มีการ เตรียมที่จะทำร่างหรือ guideline เป็นคู่มือการขึ้นทะเบียนสำหรับประเทศสมาชิกของอาเซียน ซึ่งก็ได้ทำไประดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่ายังคงต้องปรับเพื่อให้การขึ้นทะเบียนมันสะดวกง่ายดายขึ้นค่ะอาจจะต้องมีการปรับกฎหมายหรืออะไรเนี่ยแล้วก็ทำเป็นคู่มือซึ่งคู่มือดังกล่าวเนี่ยก็เป็นคล้ายๆเป็น guideline สำหรับประเทศที่จะนำใช้ปฏิบัติ ประเทศเช่นเพื่อนบ้านของเราที่เขายังไม่มีวิธีการใช้เลยก็สามารถเอาคู่มือนี้ไปใช้ได้เลย ประเทศไหนที่มีกฎหมายของตัวเองแล้วก็จะอาจจะ ดำเนินการตาม guideline นี้หรือไม่ก็ได้อย่างนั้นนะคะ เราก็ได้กรมวิชาการเกษตรก็ได้พยายามที่จะ คล้ายๆผ่อนปลนนะคะพวกสารชีวภัณฑ์หรือสารควบคุมกำจัดศัตรูพืชแบบ สารสกัดจากพืชอะไรเงี้ยเราก็ผ่อนปลนไม่ต้องส่งข้อมูลพิษวิทยาแต่กันนั้นก็เองก็ยังมีความยุ่งยากสำหรับผู้ประกอบการเช่นจะต้องมีการทดลองประสิทธิภาพอะไรเป็นต้นซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะได้เอามาคุยกันในการประชุมครั้งนี้ด้วย
ด้านนางอัมพรวิโนไทยนักคีตวิทยาชำนาญการพิเศษกรมวิชาการเกษตรกล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้ประเทศไทยถือว่าเป็นผู้นำเรื่องชีวภัณฑ์ในกลุ่มประเทศอาเซียนจึงทำให้ได้รับความไว้วางใจจากสำนักเลขาธิการอาเซียนให้ทำหน้าที่ร่างกฎการขึ้นทะเบียนสารชีวภัณฑ์เพื่อเป็นการลดปัญหาความยุ่งยากจากการใช้กฎหมายการขึ้นทะเบียนแบบเดียวกับการขึ้นทะเบียนสารเคมี ทั้งนี้กรมวิชาการเกษตรนะคะก็เตรียมพัฒนารูปแบบการดูแลสารชีวภัณฑ์ให้สามารถควบคุมคุณภาพและสะดวกแก่การนำไปใช้และการดูแลได้
ควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ อย่างน้อยๆ ถ้ามันมีขั้นตอนที่สะดวกแล้วก็รู้กันได้ง่ายๆ เคมีก็จะได้หายไปจากบ้านเรา แล้วก็ทั้งหมดของกลุ่มอาเซียนนะคะ มาต่อกันที่คณะกรรมการบริหารกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นนะคะ ซึ่งได้กำหนดไว้ที่ 950 บาทค่ะ แต่ว่าชาวไร่ก็เรียกร้องขอที่ราคา 1,200 บาทต่อตันนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องมีการกู้เงินจากธกส.เฉลี่ยแล้วตกอยู่ที่ 1,000 บาทต่อตัน รายงานข่าวเปิดเผยว่าคณะกรรมการบริหารหรือกบ.ที่มีนางอัญชกาศรีบุญเรือง รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธาน ได้ประชุมและเห็นชอบราคาอ้อยขั้นต้น ฤดูการผลิต 2555/2556 ไปแล้วที่ 950 บาทต่อตัน และจะเปิดประชาพิจารณ์รับฟังความเห็นจากชาวไร่ และโรงงานน้ำตาลวันที่ 7 ธันวาคมนี้ เพื่อที่จะเสนอเข้าสู่การประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอน.ในวันเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะเสนอความคิดเห็นและความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีต่อไป ราคาอ้อยขั้นต้นดังกล่าวนะคะ ถือว่าต่ำกว่าปีที่แล้วที่ประกาศไว้ 1,000 บาทต่อตัน แต่เนื่องจากปีที่แล้วบริษัทอ้อยและน้ำตาลทรายไทยจำกัด ได้นำราคาขายน้ำตาลทรายดิบมาคำนวณราคาอ้อยขั้นต้น ไว้สูงถึง 24.7% ต่อปอนด์แต่ปีนี้คาดว่าราคาเฉลี่ยจะเหลือที่ 23% ต่อปอนด์เท่านั้น และต่ำกว่าที่ชาวไร่ต้องการ ซึ่งมีแนวโน้มว่าชาวไร่จะขอค่าอ้อยเพิ่มขึ้น ด้วยการกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เหมือนปีที่ผ่านมา หากชาวไร่อ้อยต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างต่ำ 200 บาทต่อตัน คาดว่าคณะกรรมการบริหารกองทุนหรือว่ากท.ก็จะกู้ธกส.ราว 1.8 หมื่นล้านบาท จึงต้องมีการพิจารณาจากฐานะราคาอ้อยต่อปีด้วย หากว่าตกต่ำจะทำอย่างไรนะคะ นายชัยวัฒน์คำแก่นคูณประธานชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานก็ได้กล่าวนะคะว่าการประชาพิจารณ์ราคาอ้อยขั้นต้นวันที่ 7 ธันวาคมนี้ชาวไร่อ้อยจะเรียกร้องให้ช่วยเหลือราคาเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตอ้อยขนาดนี้สูงกว่าปีที่ผ่านมาหากเป็นไปได้ต้องการได้ราคาอ้อยที่ระดับไม่ต่ำกว่า 1,150 บาทซึ่งใกล้เคียงกับปีที่แล้วและสูงสุดต้องการเห็นในระดับ 1,200 บาทต่อตันค่ะ ปลูกทีใช้เวลานานนะคะ
ค่ะ นานมาก
กู้มา 1,000 บาทต่อตันถ้าขาย 950 หมายความว่าขาดทุนแล้วก็ดินก็เสียไปเปล่าๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะมาต่อกันที่เรื่องของการขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรนะคะผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อการเกษตรเผยเตรียมเปิดร้านสะดวกซื้อม็อบช็อปสาขาแรกที่จตุจักรเพื่อตอบสนองกับสังคมเมืองที่ขยายตัวมากขึ้นและก็เป็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรอีกด้วยค่ะ นายธเนศพลธนบุญยวัฒน์ผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อการเกษตรหรืออตก.เปิดเผยว่าอตก.จะเปิดร้านสะดวกซื้อม็อบช็อปภายในเดือนธันวาคมนี้โดยร้านจะตั้งอยู่ในบริเวณตลาดอตก.จตุจักรสินค้าในร้านมีทั้งผลิตผลการเกษตรแบบสดและแปรรูปมีทั้งสินค้าแบบฝากขายและสินค้าที่อตก.ซื้อมาวางขายเอง ซึ่งในเบื้องต้นนะคะอตก.ได้ลงนามความร่วมมือกับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค.ในการนำนมตราวัวแดงมาขายในม็อบช็อปการเปิดม็อบช็อปนะคะก็เป็นการพัฒนาพื้นที่ของอตก.ให้เกิดประโยชน์ซึ่งปัจจุบันอตก.มีพื้นที่สำนักงานที่ว่างกระจายอยู่ทั่วประเทศหลังจากเปิดร้านสาขาแรกแล้วอีก6เดือนจะมาพิจารณาว่าสมควรขยายสาขาหรือไม่หากจะมีการขยายสาขาจะเริ่มจากขอนแก่นเป็นสาขาที่2ต่อไปความตั้งใจที่จะเปิดร้านจำหน่ายลักษณะนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองกับสังคมเมืองที่ขยายตัวมากขึ้นและเป็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรจากปัจจุบันเมื่อพูดถึงกระทรวงเกษตรภาพลักษณ์จะเป็นฝ่ายผลิตเพียงอย่างเดียวดังนั้นหน้าที่การตลาดจึงเป็นสิ่งที่อตก.จะต้องทำโดยร้านม็อบช็อปนี้จะประเมินผลหลังเปิดจำหน่ายไปแล้ว6เดือนในเบื้องต้นอาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขบ้างแต่ก็มั่นใจนะคะว่าจะสามารถให้ผลประกอบการที่น่าพอใจอีกทั้งกระทรวงเกษตรมีภารกิจครัวไทยสู่ครัวโลกต้องนำผลผลิตจากเกษตรกรเข้าไปในครัวของคนทั้งโลกให้ได้ม็อบช็อปนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเล็กๆในภาพโครงการใหญ่นี้
สนับสนุนให้ซื้อกันนะคะเพราะว่าคุณซื้อที่นี่หมายความว่าคุณได้ช่วยเหลือเกษตรกรไทยด้วยไม่ได้ไปสนับสนุนนายทุน
ค่ะ ใช
ที่ไม่ได้มี่เงินหมุนกลับมาให้คุณแต่อย่างใดนะคะช่วงนี้เราไปติดตามข่าวความเคลื่อนไหวในภูมิภาคกันบ้างนะคะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัด พระนครศรีอยุธยาได้นำประชาชนทำพิธีบวงสรวงพระเจ้าอู่ทองก่อนที่จะจัดงานมรดกโลกค่ะขณะที่ผู้ว่าโคราชเองก็ได้ลงพื้นที่มอบนโยบายให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะวางแนวทางการป้องกันภัยแล้งติดตามในเกษตรทั่วไทยค่ะ
ผู้ว่าโคราชลงพื้นที่มอบนโยบายผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวางแนวทางป้องกันภัยแล้งขณะที่จังหวัดประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้ว 20 อำเภอ จาก 32 อำเภอ พบพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 700,000 ไร่ เบื้องต้นได้มีการจัดส่งรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ถึง 10,000 ลิตร เข้าไปช่วยเหลือแจกจ่ายน้ำประชาชนในการอุปโภคบริโภครวม 146 คัน กรมชลประทานโดยโครงการพัฒนาลุ่มน้ำชีตอนกลางทุ่มงบ 27 ล้านบาท ขุดลอกและก่อสร้างอาคารประกอบโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กุดเดือยไก่ ริมแม่น้ำชี เพื่อเป็นแก้มลิงเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ผู้ว่าพระนครศรีอยุธยานำข้าราชการผู้นำองค์กรส่วนท้องถิ่น ประชาชนนักเรียนนักศึกษาทำพิธีบวงสรวงพระเจ้าอู่ทอง เพื่อรำลึกถึงบุญคุณบารมีที่พระองค์ทรงเป็นผู้ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาและขอพระบรมราชานุญาตในการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกในวันที่ 7-19 ธันวาคมที่อุทยานประวัติศาสตร์ในปีนี้ด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานเปิดการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ประจำปี 2555 โดยมีกลุ่มผู้ประกอบการลงทะเบียนคัดสรรจำนวน 140 รายจำนวน 140 ผลิตภัณฑ์แยกเป็นผ้าและเครื่องแต่งกาย 74 ราย ประเภทของใช้ตกแต่งของที่ระลึก 37 ราย ประเภทอาหาร 17 ราย ประเภทเครื่องดื่ม 5 รายค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามเรื่องของศาลปกครองไม่รับพิจารณาคดี 3G ของผู้ตรวจการแผ่นดินช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ